สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย ยอดไผ่ หล้าอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป พี่น้องอสมหลายคนนะรอคอยเงินค่าป่วยการอสม เดือนละ สองพัน บาท ทุกวันนี้ท่านยังได้เดือนละ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วท่านออกมาให้สัมภาษณ์ว่า อยู่ระหว่างการทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองห้าหกเจ็ด คาดว่าจะจ่าย ค่าป่วยการให้อสมเดือนละ สองพัน ได้นะราวเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ทีนี้ผมก็รับอาสามาคำนวณเงินตกเบิกให้แก่อสมทุกคนนะครับ ถ้าท่านรับเงิน สองพัน บาทในเดือนพฤษภาคมแล้วเนี่ยรวมแล้วจะตกเบิกได้ เก้าพัน บาทนะ เดี๋ยวจะให้ดูตารางกันนะครับ อ่าดูนะ เงินตกเบิกอสมนะครับรอขั้นตอนกระบวนการทำงบประมาณประจำปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ต้องนำเรียนพี่น้องอสมแบบนี้นะครับว่าปีงบประมาณไม่เหมือนปีพศนะ ปีงบประมาณพศสองห้าหกเจ็ด หมายถึงจะเริ่มต้นปีงบประมาณตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกหก นะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ทีนี้ คาดว่าจะได้รับเงินค่าป่วยการเดือนละ สองพัน บาท ในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เพราะฉะนั้นพี่น้องอสมจะตกเบิกดังต่อไปนี้นะ เริ่มตกเบิกเดือนตุลาคม สองห้าหกหก นะครับจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วตกเบิกเดือน พฤศจิกายน สองห้าหก อีก หนึ่งพัน บาท และตกเบิกเดือนธันวาคม สองห้าหกหก จำนวน หนึ่งพัน บาท และจะเริ่มตกเบิกในเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด นะ นี่เป็นปี หกเจ็ด แล้วนะครับ อีกจำนวน หนึ่งพัน บาท ตกเบิกเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด จำนวน หนึ่งพัน บาท ตกเบิกเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด อีก หนึ่งพัน บาท แล้วก็ตกเบิกเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด อีก หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ ถ้าระหว่างนี้เนี่ยเราได้เดือนละ หนึ่งพัน บาทหมดใช่ไหมครับ และจะมาได้รับ ค่าป่วยการ เดือนละ สองพัน บาท ในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด อีก สองพัน บาท เราก็รวมสิครับ ตกบวก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รวมแล้วเนี่ยในเดือนพฤษภาคม รวมกับค่าป่วยการเดือนพฤษภา อสมจะมีเงินเข้าบัญชี เก้าพัน บาทนะครับ นี่เป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าว้าวนะ ลองว้าวเลยนะครับ เพราะว่าเรารอคอยนะ รอคอยเงินค่าป่วยการ สองพัน บาท ก็ต้องบอกว่างานงานก็ให้เราทำเต็มที่ใช่ไหมครับ ทีนี้พอถึงค่าป่วยการเนี่ยก็เอ๊ะทำไมต้องมีขั้นตอนมากมายขนาดนี้ ก็ต้องนำเรียนว่าเป็นขั้นตอนตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ทีนี้พอเราได้เดือนละ สองพัน บาท ใน ภาระค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายเงิน ส่วนใหญ่อสมจะเป็นสมาชิกฌกสอสมใช่ไหมครับ ท่านก็จะมีเงินให้สมาคมได้พอหัก มันก็จะไม่กระทบกับทายาทที่เขารอรับเงิน การหักเงินของสมาคมฌกสอสมก็จะง่ายขึ้นนะครับ ข่าวสารนี้นะเป็นประโยชน์นะครับ แชร์ต่อๆกันไปนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ